ก็สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกม Pubg Mobile นะ เปิดมาซะขนาดนี้เนาะ ดูก็รู้แล้วเนาะวันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เราจะมาสุ่มกล่องมัมมี่นะทุกคน เพราะมัมมี่มัน return มาอีกแล้วนะคะ ก็เขาเรียกว่าเจ็บเราไม่จำหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ อันนี้นะคะ รอบนี้ก็มัมมี่มาหมดเลยนะ แล้วก็ชุดก็ประมาณนี้เลยทั้งหมดนะคะ รวมถึงมี skin ปืนอูซี่ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลความก้าวหน้านะคะ แล้วก็ในแต่ละ ห้าสิบ นะคะ ก็จะสามารถสุ่มเพื่อจะได้ลุ้นปืนนะ คือถ้าได้แล้วอ่ะมันจะไม่ได้อีกนะ เท่าที่เข้าใจประมาณนี้เนาะ แล้วก็มัมมี่เหมือนกันนะคะ คือถ้าเรามี skin ไหนแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ได้ซ้ำนะ อย่างเราอย่างเงี้ยมีสองอันอย่างเงี้ย เราก็อาจจะมีลุ้นหลาย skin เนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อะนะถึงจะออกอะนะ แล้วก็อัตรา drop นะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะ ดูแล้วทางจะออกยากเหมือนกันนะ ถ้าใครจำได้จากคลิปที่แล้วที่เราเคยเปิดมัมมี่ต้องประมาณแปดร้อยกล่องกว่าๆนะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าให้มีสติดีๆนะคะ เพราะมันไม่มีการันตีนะทุกคนว่าเราจะได้มัมมี่เมื่อไหร่อะเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ สามสิบ ยู ซี แรกกันเลยดีกว่า ไป ตอนนี้เราก็เริ่มตั้งนะโมแล้วนะทุกคน <laughs> อ่ะ สามสิบ ยู ซี แรกก็ได้แค่นี้นะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจริงจังแล้วนะคะ ทุกคนเราจะสุ่มไปสิบกล่องเลยนะคะ แล้วก็จะขออนุญาตไม่กดข้ามนะคะ เพราะว่ามันตื่นเต้นไง สักหน่อยนะทุกคน ลืมบอกไปนะคะ เราเตรียม ยู ซี มาเพื่อสุ่มทั้งหมด สองร้อย กล่องนะคะ สำหรับวันนี้นะตัวที่เห็นที่ออกนะทุกคน มันก็เป็นการันตีไงคะนะ เอ๊ะ มันเริ่มยังไงยังไงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวขอแบบว่าดูคัตซีนล้างเกลือแป๊บนึงนะ เฮ้ยอะไรอะ หัวเอามาทำไมอะ ไม่ได้อยากได้เลย ก็น่ารักนะแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้อยากได้ฮะ โอ้โหคือแบบว่าจะร้อยกล่องแล้วยังไม่ได้อะไรเลยอะ คืออะไรก่อน เฮ้ย มีสีมีสีอะไรอะ อุ้ยได้โอซี่ โอ้ยได้ปืน ก็ยังดีนะ อ่ะปืนก็ยังดีอะ แต่คือชุดจะไม่ออกเลยเหรอหรือยังไง หุยอะไรอะ แหมเคยได้แล้วอ่ะ เสียใจ ความรู้สึกตอนนี้คือแบบ จะแซดอะทุกคน จริงๆ หุยมีสีทองอะไรโอ้โห ตกใจหมดเลยอะ โถ โอ้โหนี่จะสองร้อยกล่องอะนะทุกคน ทำไมมันเกลืออย่างเงี้ย อะไรอะ โอ้ยเคยได้แล้วอ่ะเราเบิดอย่างเงี้ยว่ะ
ใช่ไหม ไม่ใช่
อยากได้อะ
พยาเพลิงไอเวนไม่ใช่
ก็มีคนมาช่วยกดนะคะ ก็อาศัยดวง ของคนอื่นนะ โอ้โห สิบกล่องสุดท้ายแล้วอะทุกคน เหลือจะเชื่อ สองร้อยกล่อง จะออกไหม กันหายใจแล้วเนี่ย อะไร โอ๊ย ระเบิดอีกแก
เออใช่
โอ้ยทุกคน
อาการหนักจริงๆ
สองร้อยกล่องคือ ไม่ออกเลยอะ ยากจริงอะมัมมี่อะ นี่หลายครั้งแล้วนะมัมมี่เนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิด อันนี้กล่อง ห้าสิบอันนี้นะ มันได้อะไรก็ท้ายอะนะ คือปืนเราได้มาหมดแล้วไง เราก็ไม่รู้จะต้องได้อะไรอีกแล้ว <laughs> โอ้ยไม่ออกเลยอะทุกคน อาจจะมีหลายคนถามนะคะ ว่าจะเปิดต่อไหม คงไม่เปิดแล้วนะคะ เพราะว่าเราเจ็บมาเยอะกับกล่องมัมมี่นะ มัน มันไม่ออกจริงๆ แล้วมันยากนะ คือเราไม่รู้ว่าเราต้องเติมขนาดไหนอะ มันถึงจะออกไง อ๋อ แล้วก็ต้องขอบคุณปุยด้วยนะคะ ว่าวันนี้มาช่วยนางมาช่วยนั่งกดให้นะ เพราะว่าแบบดวงเรามันเกลือไง ก็เลยเอาอาศัยดวงคนข้างๆนะคะ มาช่วยกดเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ